โอ้น่ะ โดนไหม โดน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  เป็นคู่เลย ตัวล่าง โดน หัวมาแล้ว โดนไหม โดนไหม น่ะ ตัวบางไงเลยลงแล้ว
บ่อน้ำประปาพนัสนิคม
เสียบัต
เขา
เสียโบปา
Google Map เขาไป
ฮะ พิมพ์มันเนาะ
ดาวเทียม
เสียบัตบ่อปลา
เขาไปดาวเทียม
บ่อปลาซิ่ง ไปเบิ่งทางพี่มา
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวเจอกับผมอีกครับช่องบ่าวรันไทบ้านครับผม นี่ก็ ออกไม้ครับผมออกไม้สายๆครับผม มา เปิดตาปืน มินิครับผม คือบอกมานี่ ไม้คลองธรรมชาติครับผมไม้คลองหลอดโอ้ผักเต็มเลยครับผม ต้องมีช่องอ่ะ มีช่องปลา อาจจะขึ้นอยู่นะผมว่า คลองนี้มันจะต่อจาก คลองใหญ่ครับผม คลองหลอดครับผมไปไปลุ้นกันครับผม สิมาหันบ่มื้อนี้สิได้เปิดตาปืน ใหม่ครับผม ไปครับผม ไปเราชมกันได้เลยครับผม
ได้พักมาก่อน ในยางสิบสองมิลนะ ยางแปซิฟิกสิบสองมิล ถ้ายิงปลานอกเด้อ นี่ตัว อุ้ย ไปแล้ว โอ้นะ โดนไหม โดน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  เดี๋ยวหลุดนะ โอ้ ยเกือบไม่โดนเลย อุ้ย ห้อย ห้อยหลังเลย ใส่ เนี่ย เต็มแรงมาแล้วครับผม มันมัน เต็มแรงมาแล้ว ใส่ปลาเกลือ เปิดตาปืนแล้ว นี่ ใส่สี่นิ้ว เปิดตาปืนมินิ เดี๋ยวนี้เหมือนใส่บักอึแล้วพี่น้อง เกือบข้ามมาไม่ข้ามมา เกือบข้ามมา มันเป็นปลาคลองนะครับผมปลาคลองออกจากนู่น คลองใหญ่เป็นหลอด เนี่ยนะ เกือบข้ามเหลือเยอะอยู่นี่ ใส่ปน เต็มแรงมาแล้วก็เปิดตาปืน นี่นี่ กับปลาคลองนะ เออตัวอ้วนนะ เนี่ย สวยงามอยู่นี่ เสียบัต
แรกครับผม
เสียบัต
พื้นที่พื้นที่
<laughs> ใส่ปิ้งใส่ปิ้ง
อืม
เออ มันอยู่นี่แหละเห็นตัวหนึ่งตัวบักใหญ่มากมันหมดลงเลย
ไอ้ขึ้นปืนโหลดเดี๋ยวเก็บให้
วันนะ
แหละ
<laughs>
หมด
อันนี้ได้ เต็มป้าละ
ไซส์สามสี่ขีด
เต็มเนี้ยเหมือดพร้อมวะ
อืม
เต็มอือ
แต่
เสียบาทเสียบาท
ได้บ่
คุณเลย บักอือเสียบาท
มีปลาแล้วก็ต้องมีบ่อือ
โอเคครับผม <laughs> เดี๋ยวตามแต้มต่อครับผมมาเทสปืนมินินะ ซักห้าสิบห้า แต่ แต่ย่างมันนั่นนะยิงยิงปลาคว้างปลานอกได้ ต้อง เกือบขามวะ ตัวยังตัวบางใหญ่เลยเมื่อกี้ย่างมามันหมดลงอ่ะ
มันคือสีเหลืองก็เขียน นะได้เป็นต้นเกษตรพอดีใช่
เอาไว้ยิงปลานอกเนี่ย เจ้า เป็นคู่เลย ตัวล่าง โดน หมดไหม ใส่สวยเลยนะ นี่ตัวนี้ใส่สวยเลยมาคู่นึง เจ้ามินิครับผม ปลาคอง ได้เรื่องอยู่ครับผม ใส่สวยอยู่นะ ใช้ปลาเกลือนี่แหละ เข้ากลางเลย เนี่ยเปิดตาปืนแล้ว กับ มินิ ปีกสามสิบห้าเซนนะครับผมปีกน่าจากคุณน้ำเฟืองรางเก้าสิบเซนครับชัก ชักห้าสิบห้าครับผม ให้ดู นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม อันนี้มาประกอบเองนะครับผม ใส่สวยอยู่นะ แต้มที่สองครับผม ติดตามผลงานต่อครับผม แต้มสอง เจ้า อันนี้ ยางสิบสองมิลนะแปซิฟิกสิบสองมิล เอาไว้ยิงปลาคอง ปลาคองหลอด สายเดินคอ ชัก ห้าสิบห้า เจ้าพี่น้อง เด็กการ เต็มสอง มันมีขยับอยู่เนาะ ข้างหญ้าจะมองเห็นละ โอ้โหมาละ อืม โดนไหม โดนไหม โอ้โดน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  โดนอยู่ ใส่ไม่ใหญ่วะตัวนี้ โดนอยู่ ไซไม่ใหญ่ ตัวนี้ไซไม่ใหญ่ โดนอยู่นะ รายการอยู่ แต้มสามพี่น้อง อย่างที่สองมิลนะ เนี่ย มินิ ขึ้นมาอีกก็ อยู่ในหญ้านั่นแหละ ที่ในผักข้างล่าง มันขยับมันกินหญ้าอยู่ สามแต้มแล้วพี่น้อง ยังขยับอยู่นู่น ป่าหญ้าเนาะ มองเห็นไหม ไปย้ายต่อ ได้สามแต้มแล้วโอ้แดดร้อนมากเลย ใส่เกลือใส่ปลาเกลือนะ นี่ ได้ฟักทองด้วย <laughs> กับเสียบาทเอาให้ แกงใส่กันละพี่น้อง ไป เดี๋ยวกลับกันครับผม ไปเลาะไปรถจอดอยู่น่ะ เช้าเช้าน่าจะ เสียบาสว่านะเช้าเช้านี่ขึ้นเพียบเลย อืม โดน ไม่โดน โอ้ เมื่อตัว ครับผม ได้แจ็คเตรียมมาเนี่ยมาเปิดตาปืนครับผม นี่นะ นี่ใส่ปลาปลาเกลือนี่แหละ ห้าหกตัวใส่ปลาปิ้งเนี่ยครับผม หาตัวครับผมนะครับ กับผลงาน มินิครับผม เรงรางมินินะครับผม นะครับผม ครับผม
เดี๋ยวไปจัดเมนูกันเลยครับผมมื้อนี้ ปลาทอดเนาะ ทอดแดดเดียว จัดไปพี่น้อง
นี่ครับผม ข้าวน้ำกันครับผม ทอดสองตัว ตัวใหญ่ดิเต็มจานแล้วนะ ตัวน้อยเลย เต็มจานหมดดิ มากินข้าวน้ำกันครับผม อืมพอได้แดดเดียว เห็นบ่ เคยถึงบ่ อยากกินอยู่ดิพี่น้อง อืม ตากินข้าวน้ำกันครับผม พี่น้อง นี่ครับผม มื้อนี้ก็มีนี่
ครับผม ปลานิลนึ่งมะนาวครับผมกับเนี่ย ปลานิลทอดครับผมผลงานมื้อนี้ครับผม กินข้าวนำกันครับผม นี่โอ้ยเสียบๆนำกันครับผม นานๆออกหมายที ได้เหี่ยวเข่าครับผม มามากินข้าวนำกันครับผม นี่ โบ ใส่สวยเลยเลยนี่ นี่ มามากินข้าวนำกันครับผมพี่น้อง ว้า แซ่บแซ่บพี่น้อง กินข้าวนำกันครับผมเดี๋ยวก็ไปทำงานนะครับผม ผลงานอาจสิบ่หลายครับผมเพราะว่าต้องทำงาน มีเวลาออกหาคลิปครับผม มากินข้าวนำกันครับผม เดี๋ยวสิพยายามหาคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเนาะพี่น้อง มามามา เสียบเสียบนำกันจวดนำกัน อืม อืม เสียบ อืม แซ่บพี่น้อง ครับ หวาน
มา แซ่บ หวาน คลิปนี้ก็ไว้สักนี้ครับพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ เราจะพยายามหา คลิปมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับเนาะ ไปครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ